กดติดตามให้เจ้านายด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้แม่แอมกับ
วันนั้นเจ้านายมารีวิวนี่
เราจะมาทำอะไรกัน
ตัดผม
ตัดผม เราจะมาตัดผมกันนะคะ นี่คุณแม่ก็มีอุปกรณ์ก็คือ
นี
แบตเตอ่รี่ยน แล้วก็ กรรไกรนะคะ มีอันนี้อีกสองอัน อันนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ช่วยตัดผมนะคะ ก็จะใช้แบบนี้ แล้วก็หนีบผม มีสองแบบแบบตรงแล้วก็แบบโค้งนะคะ เพื่อปรับระดับนะคะ อยากได้ผมขนาดไหน
แหละ
เดี๋ยวเราจะมาตัดผมกันเลย ตรงนี้นะคะ คุณแม่จะมาสอนวิธีการซอยผมเด็กนะคะ นี่ขั้นตอนแรกเลยก็ต้อง อ่า ตอนนี้นะคะ ผมเขาทีแรกผมเขามันจะ ตรงนี้มันยาวมากเลยนะ แต่เราจะมาสอนซอยก็คือจับแบบนี้นะคะ จับแบบนี้ขึ้นมา แล้วเราก็ ตัดเอาค่ะ ไล่เอา ถ้าเราอยากให้ข้างบนสั้นมาก เราก็ไปข้างบนเยอะ ถ้าเราอยากไม่อยากให้มันสั้น เราก็ประมาณนี้ค่ะ นี่มาดูนะ เวลาลงมาเขาก็จะเป็นทรงซอยแบบนี้เห็นไหมคะ นี่ เป็นทรงซอยแบบนี้ดูนะคะ เพราะว่าถ้าเราตัดแบบนี้เลยอ่ะ มันก็จะไม่ไม่เป็นซอยนะคะ เห็นไหม มันก็จะไม่สวยนะ ถ้าอย่างเงี้ยก็คือจะไล่ซอย แล้วก็ค่อยๆเล็มเอานะคะ ใจเย็นๆนะ ตัดผมต้องใจเย็นๆนะคะ หากิจกรรมให้น้องทำนะ น้องเขาจะได้ไม่หงุดหงิดนะคะ ตรงนี้ยาวมากคุณแม่ก็ ไล่ตรงนี้ไปนะคะ
เจ็ด
นี่ เห็นไหมคะ ดูเอาตรงไหนถ้าไม่เท่ากันเราก็ค่อยๆ เราก็ค่อยๆนะคะ ให้มันเท่ากันนะ ถ้ามันยังหนาไปเราก็ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆซอยทีละนิดทีละนิดนะคะ ใจเย็นๆนะ คอยดูก่อน ส่วนด้านข้างนะคะ เรามาด้านข้างกันบ้าง นี่ค่ะ เราก็จับแบบนี้ขึ้นมา
ป้า
ครับ นั่งดีๆลูก อืม เราก็จับขึ้นมาแบบนี้ แล้วเราก็พยายามให้มันเฉียงแบบนี้นะคะ
ไม่จะเล่น
นี่ จับขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ลูดลงมา
ทำไม่ได้ ไม่ได้
เราอยากให้เท่ากันเราก็ลูดมาปลายๆนิดนึงค่ะ ถ้าตรงนี้ยาวไปเราก็ เขาไม่ยอมลองแล้ว นะคะ เรามาดูข้างๆหน่อยนะ ในด้านหน้านะคะ เราก็จับผมรวบขึ้นมาแบบนี้นะ เราก็ลูดไปตรงปลาย พยายามซอยทีละนิดๆนะคะ เพื่อดูความยาว น้องนายเงยหน้าสิลูก นี่เราไม่ต้องการให้ข้างหน้าสั้นมากนะคะ เราก็ค่อยๆซอยออกนะ หรือจะใช้ไม้อันนี้ก็ได้ น้องนายหันหาแม่หน่อย
จะไปอาบน้ำแล้ว
ตัดผมเสร็จแล้วเหรอครับ นี่คุณแม่ซอยออกไปแล้ว